หนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่แอดเชื่อได้ว่าถ้ามีโอกาสเนี่ย เพื่อนๆหลายๆคนนะครับก็คงไม่อยากจะไปเกี่ยวข้องอะไรกับมันหรอก นั่นก็คือเจ้าจระเข้นั่นเองนะครับผมสัตว์ดึกดำบรรพ์โหดที่ก็การันตีความโหดมาแล้วจากการที่มันได้อยู่รอดมาตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์จนกระทั่งมาถึงปัจจุบันนี้เลยนะครับผมและในบรรดาจระเข้เหล่านี้เองเนี่ยมันก็มีอยู่หลากหลายตัวมากเลยนะครับที่ได้สร้างชื่อในด้านความโหดไม่แพ้กับฆาตกรต่อเนื่องกันเลยทีเดียวหรือว่าจะเป็นจระเข้ตัวไหนที่ได้มีขนาดแบบใหญ่ยักษ์กันมากที่สุดในโลกนะครับเราก็มาดูกันเลยดีกว่ากับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้ในหัวข้อของ 5 อันดับจระเข้ที่ยาวที่สุดในโลกนะครับผมอันดับ 5 เจ้าใหญ่ ซึ่งสำหรับอันดับนี้นะครับแค่ฟังชื่อเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะรู้กันแล้วนะว่ามันเป็นจระเข้ที่มาจากประเทศอะไรนะครับผมนั่นก็คือสยามแลนด์บ้านหมู่เฮานั่นเองครับผมที่เจ้าใหญ่ตัวนี้เนี่ยครั้งหนึ่งนะครับมันได้เคยสร้างชื่อให้กับสยามแลนด์กันอย่างมากเลยทีเดียวเนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับเขาจะมีการมาเก็บสถิติกินเนสบุ๊กนะครับว่าเจ้าใหญ่เนี่ยมันเป็นจระเข้ในฟาร์มเลี้ยงที่มีขนาดแบบใหญ่มากที่สุดในโลกเลยในปี 2000 นะครับเนื่องจากว่าลำตัวของมันตั้งแต่วัดหางถึงหัวเนี่ยก็ยาวไปเกือบ 6 เมตรแล้วครับผมกับน้ำหนักที่ปาไปกว่า 1,114 กิโลกรัมนะครับผมโดยประวัติของเจ้าใหญ่เนี่ยก็ว่ากันว่ามันได้เกิดขึ้นมาตั้งแต่ในปีคริสตศักราชที่ 1972 นะครับในโรงเพาะเลี้ยงของฟาร์มจระเข้จังหวัดสมุทรปราการของบ้านเราเนี่ยแหละซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาได้เลี้ยงเจ้าใหญ่ดีไปหน่อยหรือว่าเจ้าใหญ่เนี่ยมันมีกรรมพันธุ์อะไรผิดแปลกไปนะครับผมก็เลยได้ทำให้ตัวของเจ้าใหญ่เนี่ยมีขนาดโตมากเลยกว่าเพื่อนในฝูงของมันนะครับคือใหญ่สมชื่อกันเลยทีเดียวและนั่นแหละครับด้วยความที่มันใหญ่แบบนี้เนี่ยในเวลาต่อมานะครับเจ้าใหญ่ก็เลยเหมือนก็จะเป็นดาราดังของฟาร์มจระเข้เลยครับซึ่งทุกคนที่ไปฟาร์มจระเข้นะตอนนั้นนะก็มีความแบบ อยากจะไปชะเง้อดูเจ้าใหญ่มันสักครั้งนะครับผมแต่เชื่อเถอะครับหลายๆคนเนี่ยไปมาหลายครั้งแล้วก็มองไม่ออกหรอกครับว่าจระเข้ตัวไหนมันคือเจ้าใหญ่เนี่ยคือแบบไอสถานที่ที่เขาเลี้ยงเจ้าใหญ่นะครับมันก็จะเป็นสถานที่ในฟาร์มจระเข้ที่แบบเป็นบ่อน้ำกว้างๆแล้วก็มีจระเข้รวมกันหลายตัวเลยซึ่งแบบแต่ละตัวนี่ก็หน้าตาเหมือนกันทั้งนั้นเลยนะครับผม คือมันมีบางคนบอกจะไปสังเกตเจ้าใหญ่เหรอก็ให้ดูแบบไอตัวที่มันท้วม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 หน่อยสิคือแบบมันก็ท้วมหมดทุกตัวนะครับผมแต่แอดบอกเลยว่าไอตอนที่แอดได้ไปฟาร์มจระเข้นะแอดไม่ค่อยกล้าไปเดินตรงที่เขาให้ไปดูจระเข้สักเท่าไหร่หรอกเพราะไอตรงลักษณะของบ่อจระเข้นั้นนะครับมันจะเป็นลักษณะแบบบ่อใหญ่ๆอ่ะที่มีจระเข้อยู่เต็มนะครับแล้วเขาก็จะสร้างสะพานสูงๆเป็นสะพานไม้น่ะให้เราได้เดินขึ้นไปบนนั้นนะครับผมแล้วเราก็มักจะมีภาพจินตนาการอยู่ว่าแล้วอยู่ๆถ้าเกิดวันหนึ่งสะพานมันปรุสะพานมันเปราะขึ้นมาแล้วเราเกิดเดินแล้วมันสะพานหักโต้มแตกลงไปเนี่ย เราไม่ได้กลายเป็นอาหารจระเข้กันเลยเหรอครับเพราะแบบไม่ต้องอะไรมากครับถ้าหากใครเคยไปให้อาหารจระเข้ในบริเวณนั้นมานะเราก็จะรู้ได้นะครับว่าเวลาจระเข้มันกระโดดขึ้นมางับไก่หรืออะไรที่เราเขวี้ยงลงไปเนี่ยบางทีมันกระโดดสูงมากกว่าตัวคนนี้นะครับผม แต่ก็เอาเป็นว่านั่นแหละครับเจ้าใหญ่เนี่ยมันก็ได้สร้างชื่อเสียงให้กับฟาร์มจระเข้อยู่ที่นั่นสักพักหนึ่งนะครับผมจนกระทั่งเมื่อมาถึงในปี 2002 เนี่ยตอนนั้นมันก็มีข่าวแล้วว่าประมาณเจ้าใหญ่มันได้ตายแล้วหรือเปล่าหรือว่าเจ้าใหญ่มันหายไปไหนอะไรประมาณนั้นนะครับผมเนื่องจากว่ามีคนที่เขารู้ว่าจะหาเจ้าใหญ่ยังไงเนี่ยเขาไปพบว่าเจ้าใหญ่มันไม่ได้อยู่ในฟาร์มจระเข้แล้วอะนั่นแหละครับข่าวลือเรื่องเจ้าใหญ่มันสีม่องเนี่ยก็เลยได้ถูกแพร่กันไปเลยทีเดียวนะครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เจ้าใหญ่น่ะมันบ่ได้เป็นอะไรนะครับผมเพราะเหมือนกับว่าพอมีข่าวว่าจระเข้ตัวใหญ่ที่สุดในโลกมันได้ถูกเผยแพร่ออกไปใช่ไหม อยู่ๆเนี่ยมันก็มีเศรษฐีชาวอเมริกันกระเป๋าตุงคนหนึ่งนะครับได้โกยตังมากว่าหลายปึ้งเลยตรงมายังฟาร์มจระเข้นี่แหละเพื่อที่จะซื้อเจ้าใหญ่นะครับให้ไปเป็นเด็กนอกกันฮะคือขอซื้อเจ้าใหญ่เนี่ยขนไปอยู่ยังสวนสัตว์แห่งหนึ่งที่ชื่อ Alligator Adventure ยังสหรัฐอเมริกานะครับผมแล้วก็ได้เปลี่ยนชื่อให้เจ้าใหญ่เนี่ยมันกลายเป็นชื่อว่า ยูทานหรือว่าอุทานเนี่ยอันนี้ก็อ่านออกเสียงไม่ถูกเหมือนกันคือไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นชื่อแบบฝรั่งหรือชื่อแบบไทยนะคือถ้าชื่อแบบฝรั่งก็เป็นยูทานยูทานชื่อแบบไทยก็อุทาน แต่ที่แน่ๆก็คือหลังจากที่เจ้าใหญ่มันได้ย้ายไปอยู่ที่นั่นนะครับมันก็ได้กลายเป็นดาราดังของสวนสัตว์ที่อเมริกาโน่นตั้งแต่บัดนั้นเลยนะครับแล้วก็ไม่แน่ใจว่าทุกวันนี้เนี่ย มันจะยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่านะครับผม แต่มันก็น่าจะมีอยู่นะเพราะว่าจระเข้ตัวหนึ่งมันก็มีอายุที่ยืนยาวอยู่เหมือนกันเอาเป็นว่าถ้าใครอยู่อเมริกาแล้วได้มีโอกาสไปเจอกับเจ้าใหญ่เนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกแอดกันหน่อยแล้วกันนะครับผมแต่เดี๋ยวนะด้วยความสงสัยมากแอดขอไป search หาเองเลยดีกว่า คือจากที่เมื่อกี้แอดได้ไปเผือกดูในเว็บไซต์ของสวนสัตว์นะครับก็ปรากฏว่าเจ้าใหญ่นะครับมันยังมีชีวิตอยู่ฮะยังมีชีวิตอยู่ที่สวนสัตว์อันเดิมเลยเนี่ยแหละก็คือ Alligator Adventure ในรัฐ South Carolina ของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับผมใครอยู่ที่นั่นเนี่ยก็ไปสามารถเยี่ยมมันได้นะครับแต่อันนี้เนี่ยมันก็มีเรื่องแปลกๆอันหนึ่งได้เกิดขึ้นกับเจ้าใหญ่เหมือนกันซึ่งแอดก็ไม่แน่ใจนะว่าทำไมไอตอนภายหลังหลังจากที่เจ้าใหญ่เนี่ยมันได้ไปอยู่ยังสวนสัตว์ของสหรัฐอเมริกาแล้วใช่ไหมความยาวของมันนะครับก็กลับลดลงครับคือเขามีการวัดว่าเจ้าใหญ่เนี่ยมันได้ยาวประมาณแค่5เมตรกับอีกนิดๆเท่านั้นเองนะครับต่างจากตอนที่อยู่เมืองไทยเลยที่บอกว่าวัดมันได้6เมตรนะครับคืออันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเจ้าใหญ่ขาดสารอาหารหรือว่ามันแบบกระดูกคดกระดูกงออะไรตัวมันเลยได้เล็กลงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมแต่นั่นแหละครับมันก็เลยได้ทำให้เจ้าใหญ่เนี่ยได้ตกอันดับมาอยู่ในจระเข้ที่ใหญ่ที่สุดในอันดับที่5นั่นเองนะครับผม แต่เอาเป็นว่าเราก็ไปดูกันกับในอันดับ 4 เลยดีกว่า นั่นก็คือจระเข้บรูตัสนั่นเองนะครับ หรือว่าจระเข้รุ่นเก่าสัญชาติออสเตรเลียครับ ที่เจ้าตัวนี้เนี่ยก็มีความใหญ่ยาวไปกว่า 5 เมตรครึ่งเลยนะครับผม แต่ว่าไอ้ความใหญ่ยาวของมันเนี่ยก็ไม่ใช่ประเด็นสำคัญหลักๆหรอกนะครับ หากแต่เป็นเรื่องราวของอายุของมันมากกว่าครับ ที่ก็ว่ากันว่าเจ้าจระเข้บรูตัสตัวนี้เนี่ยก็มีอายุไม่ต่ำไปกว่า 100 ปีนะครับผม สังเกตได้จากฟันในปากของมันนะที่ก็หลุดล่อยหรอกันไปแบบเป็นฟันของอากงอะไรกันไปแล้วนะครับผมแต่ว่าถึงแม้ว่าฟันมันจะหลุดล่อยหรออะไรกันแบบนี้นะครับผม เจ้าจระเข้บรูตัสเนี่ยมันก็ยังสามารถโชว์พลังอำนาจเบ่งกล้ามดากได้ให้กับนักท่องเที่ยวทุกคนที่จะแวะไปชมมันนะครับผม และที่ต่างกับจระเข้ตัวอื่นๆใน list นี้ด้วยก็คือ เจ้าบรูตัสเนี่ยมันจะเป็นจระเข้ที่ไม่ได้ถูกเลี้ยงเอาไว้ในเนื้อที่ที่จำกัดนะ แต่ว่าจะว่ามันจะเป็นจระเข้ที่แบบโชคดีหน่อย คือถูกปล่อยให้อยู่ในแหล่งน้ำธรรมชาติอะไรกันแบบนี้ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวเนี่ยไปแวะเวียนกันไปนะครับผม โดยไอ้แม่น้ำดังกล่าวเนี่ยมันก็คือแม่น้ำแอดิเลสของทางตอนเหนือออสเตรเลียนะครับผม ที่ว่ากันว่ามันก็จะว่ายน้ำไปตามใจชอบอะไรเนี่ยแหละ แล้วมันก็จะมาปรากฏตัวทุกครั้งนะครับ เวลาที่มีเรือของนักท่องเที่ยวน่ะได้แล่นผ่านมา เพราะเหมือนกับว่าที่ตรงนั้นเนี่ยเขาจะมีการทำทัวร์จระเข้กระโดดเลยนะครับ ก็คือนักท่องเที่ยวที่อยู่บนเรือเนี่ยก็จะสามารถยื่นไม้ที่แบบมีไก่ห้อยเป็นเหมือนเบ็ดตกปลาน่ะยื่นไปให้จระเข้นะครับกระโดดขึ้นมางับปั๊บได้ครับ ซึ่งมันก็จะเป็นฉากที่ประทับใจมากเลยกับนักท่องเที่ยวหลายคนนะครับผมแต่ก็เช่นเคยครับไอ้นักท่องเที่ยวเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ใช่แอดเด็ดขาด เพราะแบบ ไม่คิดกันเลยไงว่าถ้าหากจระเข้มันกระโดดพลาดขึ้นมาแล้วมันกระโดดขึ้นเรือมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผม คือก็จริงอยู่แหละแอดไปดูรูปมานะครับถึงแม้ว่าไอ้ตัวเรือเนี่ยมันจะมีกรงอะไรกั้นนะแต่กรงก็แบบบางเหลือเกินนะครับผมแล้วคิดดูสิถ้าหากจระเข้มันกระโดดพุ่งพังกรงเข้ามาในเรือได้นี่ มันไม่ได้บุฟเฟ่มื้อใหญ่กันเลยทีเดียวเหรอนะโดยลักษณะเด่นของเจ้าจระเข้บรูตัสตัวนี้นะครับก็คือมันจะเป็นจระเข้ที่แบบขาหน้าของมันอะจะด้วนออกไปข้างหนึ่งนะครับซึ่งสาเหตุที่ขาหน้ามันด้วนไปเนี่ยก็ไม่มีใครแน่ใจนะครับว่าทำไมคือบ้างก็บอกว่ามันเป็นการที่เจ้าจระเข้บรูตัสตัวนี้เนี่ยเคยไปสู้กับฉลามครับว่ามันก็เป็นจระเข้น้ำเค็มนะมันก็ว่ายไปเจออะไรกับพวกฉลามได้หรือบ้างก็บอกว่ามันก็อาจจะโดนจระเข้น้ำเค็มตัวอื่นนี่แหละงาบขามันไปนะครับผมแต่นั่นเองล่ะก็ไม่ได้ทำให้อำนาจในความกร่างของมันได้แบบลดลงไปเลยนะครับผมเพราะเหมือนกับว่าไอตอนที่เจ้าจระเข้ตัวนี้มันได้โด่งดังขึ้นมาครั้งแรกนะมันก็เป็นตอนที่ชาวเน็ตนะได้ไปเก็บรูปเจ้าจระเข้บรูตัสตัวนี้นะครับได้ไปกระโดดกัดฉลามโหดๆแล้วกัดแบบวิ่งวิ่งวิ่งสะบัดสะบัดสะบัดเลยนะครับผมที่แบบเป็นภาพตรึงตามากซึ่งหลังจากที่ไอ้รูปภาพนั้นมาได้เผยแพร่ไปในทางเน็ตนะก็ว่ากันว่านักท่องเที่ยวนะครับก็ได้แห่มาดูเจ้าจระเข้ในตำนานตัวนี้กันแบบเยอะแยะเลยกันทีเดียวแต่ถึงแม้จะให้มันโหดขนาดไหนนะครับก็ว่ากันว่ามันยังไม่โหดเท่ากับตัวต่อมาหรอกนั่นก็คืออันดับที่ 3 ตุ๊กเข้โหดกูสตาฟครับผม โดยเจ้าจระเข้ตัวนี้นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ครองตำแหน่งจระเข้ที่แบบใหญ่และยาวที่สุดในโลกนะ แต่เชื่อว่ามันน่าจะเป็นจระเข้ที่ครองตำแหน่งจระเข้ที่เหี้ยมโหดตัวหนึ่งของโลกเลยแหละครับ เนื่องจากว่าประวัติของเจ้าจระเข้กูสตาฟเนี่ยนะครับก็คือมันจะเป็นอีแข่สายพันธุ์แม่น้ำไนล์ตนหนึ่งนะครับที่ก็ได้อาศัยอยู่ยังแถบประเทศบุรุนดีของแอฟริกาครับ มันก็เป็นผู้อยู่อาศัยที่ไม่ค่อยน่ารักเอาเสียเลยนะครับผม เพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยไอ้ตุเข้ตัวนี้นะครับ มันก็มักจะโผล่ไปงับกับทั้งสัตว์ทั้งผู้คนอะไรในแถบริมน้ำกันแบบว่าเล่นเลยนะครับผม รวมถึงฮิปโปด้วย ซึ่งไอฮิปโปเนี่ยมันถือว่าเป็นศัตรูตัวฉกาจของจระเข้เลยนะที่ส่วนใหญ่เนี่ยจระเข้เขาจะไม่ค่อยไปยุ่งกับฮิปโปหรอกนะครับ เพราะมันแบบป้าบทีเนี่ยฟันมันก็ทะลุพุงจระเข้กันแล้ว แต่แบบไม่ใช่กับเจ้ากูซาฟตัวนี้ครับ คือมันไปสอยฮิปโปเนี่ยร่วงกันพุงแตกเป็นแถบเลย แล้วก็ว่ากันว่าจำนวนเหยื่อของมันที่นับเพียงแค่มนุษย์ซึ่งมันได้สังหารนะครับ ก็อาจจะมีมากปาไปแล้วถึง 300 รายกันเลยทีเดียว โดยไอ้วิธีการฆ่าของเจ้าจระเข้ตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการฆ่าแบบฆาตกรโรคจิตด้วยนะ คือแทนที่มันจะลากเหยื่อไปเป็นอาหารอะไรเหมือนกับตุ๊กเข้ทั่วไปใช่ไหมครับ เจ้าตุ๊กเข้กูสตาฟตัวนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ทำอย่างนั้นครับ แต่ว่ามันจะฆ่าเหยื่อแบบกัดให้เหยื่อขาดใจตายสะบัดสะบัดสะบัดแล้วก็ทิ้งซากเหยื่อให้กองอยู่ตรงนั้นนะครับ ไม่ได้กินอะไรไปครับผม คือเหมือนกับมาฆ่าคนเล่นๆเป็นงานอดิเรกอะไรประมาณนั้นนะซึ่งก็แน่นอนครับว่ามันก็ได้สร้างความสยองให้กับผู้คนที่มาพบเห็นในเวลานั้นอยู่อย่างมากเลย แต่อันนี้แอดก็ไม่รู้นะครับว่าแบบเนื้อคนหรือว่าเนื้อสัตว์อะไรที่มันได้ทิ้งไว้เนี่ยมันจะไม่ถูกปากกับจระเข้ตัวนี้หรือเปล่าไง คือมันอาจจะเป็นแบบจระเข้เลือกกินนะแบบกัดแล้วเมื่ออร่อยก็เลยพุ้ยออกมานะครับ แต่ถ้าว่าก็ด้วยความโหดสลัดเบอร์นี้ของมันเองเนี่ยแหละครับ ก็เลยทำให้ในเวลาต่อมาเนี่ยมันก็มีทั้งผู้คนแล้วก็นักวิจัยต่างๆ ที่ก็สนใจจะมาศึกษาทางด้านลักษณะทางร่างกายแล้วก็ลักษณะนิสัยของตุ๊กเข้ตัวนี้อย่างมากนะครับผม ซึ่งหนึ่งในนักวิเศษชาวนักวิเศษแอดเมาช็อกโกแลตอีกแล้ว หนึ่งในนักวิจัยชาวฝรั่งเศสคนหนึ่งนี่เป็นคำสมาสระหว่างนักวิชาการกับฝรั่งเศสนะเนี่ย หนึ่งในนักวิจัยชาวฝรั่งเศสคนหนึ่งที่เขาก็มาสนใจเจ้ากูสตาฟเนี่ยมากเลยคือมาศึกษาอยู่กับเป็นปีๆนะครับผมเขาเนี่ยก็เป็นคนที่ได้ตั้งชื่อให้กับเจ้าจระเข้กูสตาฟตัวนี้นะครับผมโดยท่านเนี่ยก็ไปนำเอาแบบชื่อกูสตาฟจากนักกวีคนหนึ่งที่เขามีความคลั่งไคล้ในเรื่องราวของตุ๊กเข้สายพันธุ์แม่น้ำไนล์มากเลยนะครับไอ้นักวิชาการคนนี้เนี่ยเขาก็เลยได้เอาชื่อของกวีคนนั้นเนี่ยแหละมาตั้งให้เป็นชื่อของเจ้าจระเข้ตัวนี้นะครับผมที่ในเวลาต่อมาเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีการพยายามจับเจ้าจระเข้กูสตาฟตัวนี้ขนาดไหนขนาดใดก็ตามนะครับผมแต่ก็เหมือนกับว่า มันจะไม่มีใครสามารถจับเจ้ากูสตาฟได้สำเร็จเลยนะครับคืออันนี้มันเหมือนกับมีครั้งหนึ่งที่เขามีแผนการจริงจังมากเลยในปี 2004 นะที่ก็วางแผนสร้างกรงจระเข้แบบอันใหญ่ๆเลยนะแล้วก็มีการแขวนเนื้อแพะอะไรเอาไว้ในนั้นด้วยนะครับเอาไปดักจับเจ้ากูสตาฟในตอนกลางคืนครับหากแต่ว่าพอตอนตื่นขึ้นมาเนี่ยพวกชาวบ้านก็พบว่ากรงเหล็กอันใหญ่เนี่ยนะครับมันได้ถูกกูสตาฟพังไปเรียบร้อยแล้วหนำซ้ำนะครับกูสตาฟเนี่ยก็ยังมีการฉุดเอาเนื้อแพะไปหมดเลยราวก็เป็นการเยาะเย้ยก็ไม่ปานนะครับผมเอ๊ะหรือว่า มันจะเป็นว่าเนื้อแพะเนี่ยมันคือสิ่งที่กูสตาฟมันโปรดปรานเนี่ยมันเลยไม่กัดทิ้งกัดขว้างอะไรแบบนั้นโดยขนาดความยาวของเจ้าจระเข้ตัวนี้นะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีการจับมันอะไรได้แบบเป็นทางการเลยนะแต่เขาก็มีการประมาณการจากคนที่ได้เคยไปเห็นนะครับว่า เจ้ากูสตาฟตัวนี้เนี่ยมันน่าจะมีความยาวตัวไปได้มากถึง6 เมตรกันเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งนั่นแหละก็เลยทำให้มันได้มาอยู่ในอันดับที่3ของเราในวันนี้นะครับผมและอันดับที่2ซึ่งใหญ่ไปกว่าเจ้ากูสตาฟก็คือจระเข้คุณปู่รุ่นเก่าที่มีนามว่าแคสเซียสนั่นเองนะครับผมหรือว่าจระเข้น้ำเค็มตัวหนึ่งที่ก็แบบแหกกฎจระเข้น้ำเค็มมากนะครับเนื่องจากเขาว่ากันว่าไอ้จระเข้น้ำเค็มส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีความยาวอยู่ประมาณสัก 4.9 เมตรใช่ไหมครับแต่คุณปู่แคสเซียสของเราเนี่ยยาวไปมากแล้วกว่า6 เมตร 10นะครับผมหรือบางที่ก็บอกเพียงแค่6เมตรซึ่งก็ช่างมันเถอะครับความแตกต่างนี้จะอย่างไรก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าว่าเอาเป็นว่าตอนที่มันได้โดนจับขึ้นมาได้เนี่ยมันก็เกิดขึ้นมาจากมีชาวบ้านในแถบออสเตรเลียนะครับเขาไปร้องเรียนว่าวัวของพวกเขาเนี่ยอยู่ๆก็หายไปแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยครับผมชาวบ้านเนี่ยก็เลยได้ไปค้นหากันมาจนกระทั่งพบว่าอ๋อไอสาเหตุที่วัวหายเนี่ยก็ไม่ใช่เพราะอะไรหรอกครับ คือมันมีจระเข้ที่ไม่ได้นับถือเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยมางาบกันไปเป็นว่าเล่นเลยนะครับผมชาวบ้านเนี่ยก็เลยได้ไปแห่จับมันมาจนกระทั่งจับเจ้าแคสเซียสเนี่ยมาได้ตั้งแต่ในปี 1984 นะครับหลังจากนั้นก็เอามันมาในสวนสัตว์แห่งหนึ่งในออสเตรเลียเนี่ยแหละก่อนที่จะเอาตัวคุณปู่แกมาวัดนะครับแล้วก็พบว่าโอ้จระเข้ปู่ตัวนี้เนี่ยมันมีความยาวกันมากมายทีเดียวเลยครับและนอกจากนั้นยังไม่พอนะคุณปู่เนี่ยยังมีความซนแล้วก็ความบ้าพลังอีกด้วยนะครับคือต่างจากอายุกว่า120ปีที่คุณปู่เขาได้มีเลยนะคุณปู่แคสเซียสเนี่ยก็ว่ากันว่ายังคล่องแคล่วหันหน้าไปกัดตะปบปุ๊บปั๊บอะไรได้อย่างวัยรุ่นกันเลยทีเดียวนะครับผม และก็คงจะเป็นเพราะความเก๋าความซุกซนความขี้เล่นอะไรแบบนี้ในสวนสัตว์ทุกวันเนี่ยแหละครับผมในเวลาต่อมาเนี่ยทางสวนสัตว์นะครับก็เลยได้ให้ชื่อมันว่าแคสเซียสนั่นเองซึ่งชื่อนี้เนี่ยก็มาจากนักมวยชื่อดังในยุคนั้นนะครับนั่นก็คือแคสเซียสเคลย์หรือที่เราจะรู้จักกันในนามของมูฮัมหมัดอาลีนั่นเองครับผม และปัจจุบันนี้นะครับเจ้าจระเข้ตัวนี้เนี่ยมันก็ยังได้อาศัยอยู่ในสวนสัตว์แห่งนั้นของออสเตรเลียแล้วก็แบบมีความร่าเริงมากเลยแหละครับเนื่องจากว่าที่ออสเตรเลียเนี่ยเขาก็มีมาตรฐานมาตรการอะไรในการดูแลพวกสัตว์ป่าได้อย่างดีใช่ไหมครับผมไม่เหมือนกับเจ้าจระเข้ตัวต่อมาครับที่ถึงแม้ว่ามันจะตัวใหญ่ยาวที่สุดในโลกเนี่ยแต่มันก็มีชีวิตที่ค่อนข้างน่าเศร้ากันเลยทีเดียวนั่นก็คือจระเข้ในอันดับหนึ่งที่มีนามว่าโลลองเดอะเคสุดลองสมชื่อนะครับผม ด้วยขนาดตัวของมันที่ยาวไปกว่า 6.17 เมตรครับผมวัดตั้งแต่จมูกถึงหางแล้วและน้ำหนักของมันเนี่ยก็มีมากไปถึง 1,075 กิโลกรัมหนักแพ้เจ้าใหญ่แล้วเนี่ยซึ่งเจ้าจระเข้ตัวนี้นะครับมันก็เป็นตัวที่ใหญ่และยาวที่สุดตั้งแต่เราเนี่ยได้เคยมีการจดบันทึกเอามาไว้แล้วนะครับผมโดยประวัติคร่าวๆของมันก็คือ เจ้าโลลองเนี่ยมันก็เป็นจระเข้น้ำเค็มเพศเมียครับที่ก็ได้อาศัยอยู่ในเขตแม่น้ำแห่งหนึ่งอย่างเกาะมินดาเนาซึ่งก็เป็นทางตอนใต้ๆของประเทศฟิลิปปินส์นะครับผมที่เรื่องราวในการพบเจอตัวมันเนี่ยก็เหมือนกับว่าในตอนนั้นนะครับเจ้าโลลองมันจะไปสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านที่อยู่ในแถบนั้นนะครับผมก็คืออยู่ๆเนี่ยก็มีชาวประมงแล้วก็เด็กๆหลายๆคนนะครับได้หายตัวไปในตอนเล่นน้ำบ้างได้หายตัวไปในตอนไปล่าปลาบ้างซึ่งตอนแรกๆเนี่ยคนก็คิดว่ามันจะเป็นเรื่องของผีพรายอะไรมันล่าคนไปลงน้ำหรือเปล่าแต่พอไปสืบดูดีนะครับปรากฏว่าไม่ใช่ฮะโอ้โหเฮมันคือจระเข้ตัวใหญ่นี่เองคือใหญ่แบบที่ผู้คนนะครับไม่เคยเห็นกันมาก่อนเลยแล้วก็เหมือนกับว่ามันจะมีนิสัยการดุร้ายด้วยนะครับผมที่ก็ไม่แน่ใจว่าไอ้นิสัยดุร้ายครั้งนี้เนี่ยมันได้เริ่มขึ้นมาจากการที่มันได้ไปลิ้มลองรสชาติเนื้อคนมาครั้งแรกนะแล้วมันได้แบบติดใจหรือเปล่านะครับผมในเวลาต่อมาเจ้าโลลองเนี่ยก็เลยได้มาลากมนุษย์ลงไปกดปุ่มชัตดาวน์กันในน้ำกันเป็นว่าเล่นเลยนะครับแต่อย่างน้อยก็ดีนะครับคือมันล่าไปเป็นอาหารไม่ได้ล่าสีสัวแบบเจ้ากูสตาฟอะไรประมาณนั้นนะครับผมนั่นแหละครับผมในเวลานั้นเองชาวบ้านในตอนนั้นพอหลังจากทราบเรื่องมีจระเข้ตัวใหญ่อะไรมาอยู่ในชุมชนแล้วใช่ไหมเขาก็เลยได้แจ้งเรื่องนี้ไปกับทางเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นโดยด่วนเลยว่าให้มาจับไอ้ตุ๊กเคตัวนี้ไปหน่อยครับผม แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ง่ายๆนะครับผมคือถึงแม้ว่าทางเจ้าหน้าที่บ้านเจ้าหน้าที่เมืองเนี่ยเขาจะไปเชิญทีมจับจระเข้เชี่ยวชาญที่ก็มาวางแผนอะไรกันแบบเป็นระบบระเบียบและนอกจากนั้นก็ยังมีชาวบ้านที่มาช่วยเหลือในการจับจระเข้กันกว่า100 รายนะครับผมพวกเขาเนี่ยก็ยังจำเป็นจะต้องใช้เวลาตามล่าพวกจระเข้เนี่ยยาวนานเป็นเกือบเดือนนึงเลยทีเดียวนะครับผมจนในที่สุดเนี่ยโลลองมันก็โดนจับได้นะครับผมแต่ว่ามันก็ได้เกิดเรื่องราวน่าเศร้าขึ้นกับจระเข้ตัวนี้นะครับ เนื่องจากว่าพอหลังจากที่ชาวบ้านเขาได้จับจระเข้ตัวใหญ่เขื่องขึ้นมาแบบนี้เสร็จใช่ไหมครับพวกเขาเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะเอามันไปไว้ที่ไหนไง คือจะฆ่าทิ้งเดี๋ยวมันก็บาปกรรมเดี๋ยวมันก็เจ๊กอักนะครับผม พวกเขาก็เลยได้ทำเรื่องที่เจ๊กอักมากกว่านั้นครับ ก็คือเหมือนกับเขาจะมีการสร้างกรงขังจระเข้โลลองเนี่ยเป็นกรงแบบขนาดใหญ่แล้วก็ไม่ได้มาตรฐานเลยนะครับ คือให้เพื่อนๆนึกถึงภาพแบบบ่อซีเมนต์ที่แบบขุดลงไปในดินแล้วก็หล่อซีเมนต์โค้งๆอะไรแบบนี้ขนาดใหญ่เลยที่ข้างบนเนี่ยมันก็จะล้อมรั้วอะไรให้มันเป็นเหมือนกับ กรงจระเข้จำเป็นอะไรประมาณนั้นนะครับผมซึ่งด้วยการที่เจ้าโลลองเนี่ยมันได้เข้าไปอยู่ในสถานที่ที่แบบแคบๆอย่างนั้นจากการที่มันเคยได้อยู่ในแม่น้ำใหญ่ๆมานานนะครับมันก็คงจะเกิดความเครียดอะไรขึ้นมากับจระเข้บ้างแหละในเวลาต่อมามันก็เลยมีลักษณะที่แบบเศร้าๆเลยครับหาแต่ว่าแค่นั้นยังไม่พอครับเพราะว่าในเวลาต่อมาก็เหมือนกับทางโรงเลี้ยงจระเข้นะก็มักจะมีการสูบเอาน้ำในบ่อเลี้ยงของมันนะให้แบบเข้าเข้าออกออกนะครับคือประมาณว่าในวันไหนที่เป็นเวลาเปิดชมจระเข้นะเขาก็จะสูบน้ำออกเพื่อเผยเห็นถึงความใหญ่และยาวของมันทั้งตัวเลยนะครับผมแต่หากตอนไหนที่พอโรงเลี้ยงจระเข้มันได้ปิดไม่มีคนมาเนี่ยเขาก็จะใส่น้ำกลับเข้าไปนะครับผมซึ่งโอเคล่ะจระเข้เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นสัตว์แบบอาศัยอยู่บนน้ำอยู่บนบกอะไรได้นะครับผมแต่ว่ามันก็ไม่ใช่สัตว์ที่แบบจะให้ใครเอาน้ำมาสาดหรือว่าสูบน้ำออกจากตัวมันได้ทุกเมื่อนะครับผมนั่นเองด้วยความที่มันโดนน้ำเข้าๆออกๆเข้าๆออกๆแบบนี้บ่อยๆในเวลาต่อมานะครับเสียง มันก็เลยได้ดังขึ้นมาจากตัวเจ้าโลลองเลยครับที่พอหมอเขาไปชันสูตรมาดูเนี่ยก็พบว่าเจ้าโลลองนะครับมันมีอาการของโรคปอดบวมครับแล้วก็หัวใจเต้นผิดปกติจนกระทั่งมันได้ระบบตัดชัตดาวน์เนี่ยแหละครับคือ สรุปแล้วก็คือคนเนี่ยโหดกว่าจระเข้ว่างั้นเหรอ และนั่นแหละหลังจากที่เจ้าโลลองได้จากไปเนี่ยก็อาจจะทำให้เราพูดได้ไหมว่าตำแหน่งจระเข้ตัวที่ยาวที่สุดในโลกตอนนี้เนี่ยมันก็ได้ตกกลับไปอยู่กับเจ้าแคสเซียสหรือว่าจระเข้ในอันดับ2ของเราแล้วนะครับผมว่าแต่ว่าเพื่อนๆเคยได้ยินถึงเรื่องบ่อจระเข้โหดที่แบบได้ฆ่าทหารญี่ปุ่นไปกว่าพันรายในสมัยสงครามโลกกันไหมครับที่ถ้าหากอยากฟังเรื่องนี้แล้วก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมหรือใครที่มี fan art เนี่ยก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับและวันนี้เนี่ยแอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเนอะ บ๊ายบาย